สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้บ่าวก่องก๋อยมา ผ่านมาพ้อเพิ่นปลูกกกทุเรียนแกมผัก นี่ครับ ล้อมรั้วไว้แนวนี้ครับพี่น้อง นี่ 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 คันไผปลูกทุเรียนในพื้นที่น้อยๆ ก็เพื่อมันสิใหญ่พี่น้อง ก็ปลูกหอม หอมหยังล่ะป๋าตัวนี้
ผักชี เขาเอิ้นผักชีหยังล่ะ
ผักชีน้อยเนาะ หอมบัว
ผักชีจีน ผักหยังล่ะ
ครับผม นี่ครับ
นี่ละอัน
จักต้นนะใหญ่ ปลูก
โอ้ย บ่พอ 20 ดอก 10 14 บ่
เออ คันมันเป็นหมากนี่นะ ได้ ผมว่านี่คันเพี้ยนนี่ดี ได้กินหมากอยู่ได้พอ
เพี้ยนดีโพด แต่ว่าพืชมันเฮ็ดยาก
เออ
มันเฮ็ดยาก เฮ็ดจังได๋มันก็ คันต้นมันสิบ่เป็นก็บ่เป็น
แต่ว่าผมเห็นเขาอันนี้
ตัวนี้ปลูกใส่น้ำเขียวรองยา
เออ
หมายความว่าใส่น้ำเขียวมันสิตายบ่นี่ล่ะผลงานของมัน น้ำเขียวม่วนนี่นะ
แต่ว่าง่านี่เขาหักอันตัดออกได้เนาะ
เออ ก็มันใหญ่มันสมบูรณ์พอแล้ว เดี๋ยวนี้ซูนบ่ได้ดอก
แม่นแม่น
เพราะว่าของแนวมันเนี่ย โอ้ย
ลวกกินได้
บ่ได้ดอก เฮ็ดบ่ได้
ครับ
อยู่ ลวก เฮือนยังหลายกว่านี้มัน เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมันก็ว่าง่ายของเฮ็ดยาก
ลวกกินได้ครับผม นี่ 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 โอ้ย เบิ่งทุกแปลงเลยครับ นี่เพิ่นปลูกผักแกมในกกทุเรียน ทุเรียนหมอนทองบ่ใหญ่
บ่ฮู้
บ่ นี่ครับนี่ เพื่ออันนี้สิใหญ่บาดนี้เฮาก็
แต่มันเป็นนี่ดีเบิดนั่นล่ะ
ได้กินได้อยาก หอมบัว
บ่สิลวกแกงข่อย
แน่ น้ำตรงแก้มาหดบ่ใหญ่
แม่น
โอ้ นี่ปลูกกำนี่ก็พอได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย FC ครับ นั่น ดินบ่หลายเฮ็ดหยังก็บ่ได้เพิ่นว่านี่ครับ
โอ้ย ถ้ามันเป็นให้ต้นเดียวก็คุ้มแล้ว
แม่นแม่นแม่น
บ่หาจะเป็นหลาย
แม่นครับใหญ่
ถ้าสิกินนี่วะ เมื่อปลูกคือว่าสิกิน
อยู่ใกล้คลองอย่างดีตัวนี่
มันแค่เป็นดอนเขาจังปล่อยน้ำมาก็แล้วน้ำนี่หรอก
โอ้ น้ำ
น้ำเขื่อน น้ำคลอง น้ำเขื่อน
โอ้ น้ำเขื่อน
น้ำเขียวนั่นมีอยู่นั่นไหลจากๆ อยู่หั่น ยาม
มัน ยามมันเข้มแฮงบ่
แม่น
นี่ครับ บักแตง บักแตงช้างเนาะ
แม่น แตงช้าง
แตงช้างครับผม
ต้นนี้บักแตงจีนบ้านเฮา ต้นนั้นบักอิหยังล่ะ บักคือบักนี่
นี่ครับ
จำปาดะ จำปาดะ
นี่ 14 ต้นพี่น้อง 14 ต้น อยู่หลังโรงแป้ง อู้ หน้าโรงแป้งพี่น้อง ก่อนเฮาสิปลูกเฮาเฮ็ดคูไว้เนี่ยพี่น้องว่านี่ยามมันอันนี้มากันเสียเฮาแกมไปนำนี่พอได้เอาปุ๋ยเอาปูนมันพี่น้อง
ปลูกหยังก็ได้ใส่น้ำบนเจ้ายืนนั่นบัด
ครับ
ปลูกทั่วดินปลูกบักพริกบักเขือได้เบิด
นี่ แม่นแม่นครับผม นี่ครับ แนวทางเด้อครับ คัน FC ปลูกกัน เฮ็ดแนวนี่ เอาสายนี่ครับสายน้ำหยดนี่อ้อมไว้แล้วก็โอ้งามตัวพี่น้องนี่
เฮ็ดให้มันดูดีซื่อดอกบ่มีประโยชน์ดอกนั่น
โอ้งามงามงามพี่น้อง
บ่มีประโยชน์ให้มันดูดีซื่อ
14 ต้นนี่บ่คัน เป็นหมากเลยห้วยทั้งกินทั้งขายเนาะใหญ่เนาะ
โอ้ย ว่าบ่หาแต่หลายต้นต้นเดียวก็พอแล้วเขามันเป็นแนวปลูกพอได้กิน
แม่น แม่นแม่นครับผม
ต้นก็ปลูกแตงใส่พอได้อัน
แม่นแม่น พอได้กินเนาะ
เออ
หนึ่งต้น สองต้น
มันทุกปีว่า
สามต้น
นั่นต้นจะได้กินจำปาดะนั่น
สี่ต้น ครับ ห้าหกเจ็ดได้ครับผม
เคยกินบ่ จำปาดะเคยกินบ่
เป็นแนวไรธรรมดา
บ่ฮู้คือกันนี่ก็บ่เคยกินเลย ได้ยินแต่เขาว่ามันแซ่บ
ไหนต้นมันพอ
มันเรียกสองต้น คือว่าสิปลูกง่ายอยู่แนวมันต้น ใบมันถูวัดระบาดมันติดตัวมันขึ้น
นี่บ่
จำปาดะ
จำปาดะพี่น้อง
ของภาคใต้
หมากเป็นแนวไรพอหมากเป็นแนวไร
หมากคือบักมี่นี่ล่ะมันบ่ใหญ่ปานบักมี่
โอ้หมากคือบักมี่บ่ใหญ่ปานบักมี่ครับผม
แค่นั้นล่ะ
เอ้ยเบิ่งติล่ะเพิ่นเฮ็ด หอมบัวจะเป็นงามครับ บัวแบง
ได้ยินเขาว่า
โอ้โอ้
จำปาดะคือภาคใต้
พริก โอ้ดินแนวนี่งามปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพริกงามพี่น้อง
เห็นว่าผักนี่
นี่พอ งามงามงาม
ไถนาก็บอกเขา
ได้ใส่ปุ๋ยแน่บ่ล่ะนี่
โอ้ยบ่ใส่จักเทื่อใส่ปุ๋ยบ่ได้ดอก
บ่
คันเอาน้ำเขียวหดใส่ปุ๋ยบ่ได้เลย
โอ้น้ำมาจากโรงแป้งนั่นบ่
แม่นน้ำมันมีปุ๋ยในโตมันเด้
แม่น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 
นี่นั่น คันมันภาษาแพทย์เอิ้นหนูร่องยา
นี่บ่
แม่น เพราะว่าปลูกใส่น้ำเขียวนี่มันสิตาย
อู้ มันงามอยู่เลยพ่อ
บาดก็เลยมาปลูกใส่นั่นล่ะจังว่าหนูลองยามันตายก็บ่เสียใจตั้งใจว่าสิเอาลองเบิ่งนั่นน่ะ
เออ
หมายความว่าถ้ามันบ่ตายก็แสดงว่ามันบ่ผิด นี่ล่ะนี่ต้นนี้งาม
แต่ยามมันใหญ่ขึ้นจักหน่อยบ่ก็สิริงาให้มันบางๆเนาะ
โอ้ยบ่ได้รีง่ายเด้ให้มันอยู่จั่งซี้ล่ะ
บ่ โอ้
ซูนบ่ได้เด้
บ่ส่วนเป็นหน้าต่างเลยบ่
ตาย
โอ้ย
อยู่เรือนนั่นต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยมันอยู่รอโลไก่ไก่บิน บินลงมายามมื้อเช้ามาตำงาลีงาเดียวนี่โซ่มาลอกงอยตายจ้อย
เอาใจยากเนาะพ่อเนาะ
โอ้
ผมว่า
ตายบ่มันสิตายโลดแต่มันให้เฮาปัวเฮาโซ่เฮาหดอยู่จังซั่นล่ะ
เออ
คันสิปาถิ่มก็คือสิบ่ตาย
เออ
ผลสุดท้ายก็เป็นตายคือเก่า
แม่น ปลูกผักแกมพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้เด้อครับ เอฟซี ทุกผู้ทุกคนครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก่องก๋อยเด้อครับเด้อ เอามารีวิวอันทุเรียน ทุเรียนน้อย ปลูกผักพอได้กินอ้อมใส่ต้นเลยครับผม ขอสวัสดีครับ